ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องติ้ก พรรณิภานะคะ
ไปกลับ 90พอดี
กินข้าวปลาค่ะไปกินข้าวปลา
เกือบ2 ชั่วโมงตามทางก่อนแล้วกัน
<laughs> เบิ่งขาผู้เบา
ดูสินทรก็พอ
เบิ่งขาผู้เบาขาผู้เบามาถือครีมมาเคือ
ไม่แต่ มันจะไปเอาชั่วโมงนึงได้
ไปรีบไปรีบมา
จำสดเลย ฮะจำสด
อู้อันตราย
สวัสดีครับกล้องหมูจุ่มครับ
มันเป็นแค่สายดินนั่นหนึ่ง
กล้องของหนู
ชั่วโมงหนึ่งนะเช็ดของรอเลยนะเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งกลับมา
พี่ตูนครับวางไหมพี่
เวทไปด้วยครับ
วางร่างอะไรครับ
นี่เหรอ
ระหว่างต้อกลางครับ
นี่เหรอ อุ้ย
ไม่บอกนุ่นไม่บอกไม่ให้บอกไม่ให้บอกไม่ให้บอกติ๊ก
อ๋อ ว้าเป็นผู้บ่าวกินผักหนังเลย กินส้มตำนะคะทุกคน
แม่ไปซื้อ
ให้
โชว์แน่โชว์แน่
ให้ไม่เยอะ คือว่าถือเรามานำคนเดียว
อ้ำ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 เร็วอ้ำเร็วอ้ำเร็วหนึ่งสองสามอ้ำ
เอาเต็นท์ด้วยไหมวะเต็นท์ขาว
เขาโต๊ะ
นี่ปะ
นี่
จัดพับริมน้ำเนี่ย
ไม่ขอพี่พูดเอาเหรอ
เอา
คนกินเลยมันเป็นยังดอกไอ้เบิ่งขาผู้เบา
นี่แหละนางเอกสุดท้ายที่ไหนในหนังเนี่ย
เป็นจะหาเขียดตลอดนะ
เบิ่งขาผู้เบาเลย
เคยเขาหาเขียดโง่ปะ
สร้างคือ
แตกเคิร์ฟเลยวะเนี่ย
พี่มายบอกว่าเอาเต็นท์ขาวมาด้วย
พี่ไม่ได้ติดนะแต่พี่ขาดไม่ได้
อย่างมึง
อ่ะ
หมายถึงกินอะไรพี่
ใช่ว่ากินเขาแหละ
ติดกาแฟติดอะไรก็ว่าไปสิ
พี่นี่กำลังเห็นเส้นเรื่องเฮือนดิ
มันคือเก่าอยู่
เพราะเราไอ้คล้ายๆนางเอกยืน แบบโว้ยืนโว้ใส่ไหม
เอาอยู่อ่ะ บรรยากาศที่ยังเขาเรียกว่ายังไอ้กินข้าวปลา
ที่เขาปลา
ปลาเรือ
มีแต่ปลา
ที่ดินพื้นใหม่ของพี่จอนนี่มิวสิกนะคะทุกคนจอนนี่มือปราบ สวยมาก แต่บอ เพิ่งขาผู้เบา
มันโล่งแดดตกประมาณ4 โมง
เอาของเบาไปถือครีม นี่นะคะก็เข้าฉากกับพี่สาธิตนะคะ แสดงเป็นอย่างพระเอกก่อนเนี่ย <laughs> พอแต่มาหุ้งให้พระเอกกินนะคะ
ติ๊กติ๊ก
กินจริง กินจริงนะเนี่ย กินจริงนะเนี่ย เข้าให้แสดงนะเพิ่นกินอีหลีไง
มันกินไม่ดีนะกู
<laughs> จิตตกอยู่ดอ เป็นยังไง
เอาน้ำมา
เป็นยังไงนะ
เอาน้ำมา ขอน้ำให้
แม่นี่หนุนตักแล้ว แล้วนอนหนูเองกูจะได้เอ้ย
เอาเอา น่าจมเลย ค่ายทีมเลยนะพี่ ป่อนจริงนะป่อน ใช่ เพชรแล้ว
เฮ็ดบาปนักแสดงคอย พากันอย่าง เดี๋ยวเราต้องทางกันหลัง
เอามากินอีหลีนะ
มึงกินแม่ก็ตำมู
เดี๋ยวมัน
แม่ไม่รู้
เฮ็ดวาย อ๋องเลยเร็วอ๋องอ๋อง นักแสดงขึ้นมาได้นะคะทุกคน นักพระเอกหนูเฮ้ย
ปล่อยดีก่อน
เฮียเลย เฮียเลย ไอ้เฮียเลยเฮียเลย
ปล่อยดี
แล้วก็เปลี่ยนฉากแล้วนะคะ อยู่เราใช้ฉากอะไรนี่ เอ้าเราอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ฉากยังนี่ฉากยังนี่
กูสองรถ
เบิ่งเนี้ยเอาเนี่ยค่ะกางเกงนั่นละเออกางเกงในกับบ่ใส่ หัวกันตัวนี้ มาดู
เศร้า
ต่อไป
ฉากร้องไห้นะคะฉากนี้
ตามเพลงนะ เบิ้งลูกสาว เบิ้งลูกสาวก่อน ลูกสาวครับ
เอาพริกลง
น้ำคนเราเงี้ยลงว่ามันเบิดแล้ว
ทีมแห้ง
โจ๊กไข่บ่ก่อน
เราก็จะลงไป <laughs> ถ่ายข้างล่างแล้วนะคะ ซึ่งพระเอกเราก็ <laughs> ขาสั่นขาสั่น <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ทางลาดชันจังเลย ฉากนี้เป็นฉากที่สาธิตเกยน้ำนะจ๊ะ ระวังนะคะ รับพี่ช่วยหน่อย รับพี่สาธิตช่วยหน่อย ระวังล้ม แก โอเค
ผมบอกเลย ผมเกือบตายเมื่อกี้ผมก็
ความทุ่มเทของทีมงานจอนนี่มือปราบนะทุกคน ทุลักทุเลมากแต่ว่าจะได้แบบสวยมาก
เขียนก็มี
อะไรนะ หาเคียงกระมินว่า <laughs> ท่านบอกว่าหาเคียงกระมินว่าเราสิลาบปลา หาสวยมาก
หาเรื่องกูนะ
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง สวยนะคะทุกคน โอ้นี่คือที่ดินของพี่จอนนี่มือปราบนะคะที่แกเพิ่งซื้อไปสดๆเลย
พี่เอาลงแล้ว
จะทำเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะล่องแพกันนะเขาก็เอาพระเอกลงไปในน้ำแล้วนะ สู้ๆนะทุกคนทีมงาน คักตีเนาะ คักตีเนาะ ไอ้เต้านางเงือก มึงด่า มึงด่าแล้วหายมึงด่าแล้วหายมึงด่าแล้วหาย หายก็น่ะหายก็น่ะ
หายไปนะ เว้ย
ต้องเต็มที่กับงาน อย่าพึ่งอ่อนแอ
เอาไม้ออกไหม
วางได้แล้ว
ทุบน้ำทุบน้ำ
ซอยกู แน่ คิดจังใดจังสิเ
เราสั่นหนาวอะนะเราหนาว <laughs> แข็งมาแล้ว นี่มีเสื้อแขนยาวอยู่เสื้อแขนยาว ลำโพงรถน้ำลำโพงรถน้ำ ปลอบใจ ผมเท่งานนี้เลยนะ เอาเสื้อแขนยาวมาเสื้อแขนยาวมาเสื้อแขนยาวมาเร็วๆโฮมโฮมโฮม โฮมเราเร็วๆโฮมเรา โฮมเราโฮมเรา นี่นะคะเราก็ถ่าย cover งานเสร็จแล้วนะคะ อยู่กับพี่ก้องนักร้องนำวงหมูจุ่มนะคะ
มี MV cover ด้วยครับ โอ้ยปิดก่อนเดี๋ยวติดเหลือง
แต่ค่ะ <laughs> ไม่ติดไม่ติดเราก่อนไม่ติดเออน่ารัก
อ๋อโอเค
ไหนขอโชว์หน่อย
อ่ะ
ขอโชว์ดูหน่อย
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์พุงไง อุ้ย <laughs> นี่นะคะ พี่สาธิตก็ แกหนาวนะคะ ไอ้สาธิต
เปิดไม่ได้ครับ ต้องเซ็นเซอร์ครับตอนนี้
<laughs> โซฟานะ โอเคนะ
โลกนี้มันสดใส
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูจบหรือว่าใครดูไม่จบใครรอก็ขอบคุณที่ยังกดเข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะ ทำผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ดูแต่พวกเราก็ทำอยู่นั่นแหละ ขอบคุณแล้วกันนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยขอบคุณ บ๊ายบาย